สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N FORD นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมนะคะ เป็นตัวกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนะคะ ของค่ายฟอร์ดเรานั่นเองจะเป็นในรุ่น XL Plus นะคะสำหรับในรุ่น XL Plus นะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ 2.2 ลิตร แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 160 แรงม้า เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่ 752,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆจากนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ โปรโมชั่นฟรีชุดแต่งเต็มให้รอบคันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ว่าคันนี้จัดเปลี่ยนแล้วก็แต่งเติมเสริมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Channel M&N FORD ให้กับนัตตี้ด้วยที่สำคัญนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ฝากกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook ค่ะ M&N FORD เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้นัตตี้ได้เลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เรามารับชมกันค่ะว่าคันนี้จัดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเนาะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะสำหรับคันนี้จะพิเศษหน่อยก่อนหน้านี้นะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นตัวกระจังหน้าที่นัตตี้รีวิวให้ดูกัน จะเป็นสีดำด้านสำหรับคันนี้นะคะ จัดทำให้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกันกับสีของตัวรถแล้วก็ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวฟอนต์นะคะ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จัดทำให้เป็นสีดำตัดกันกับสีแดงค่ะ ให้เข้ากันกับตัวกระจังแล้วก็ตัวสีรถนั่นเอง ในส่วนของทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนหน้านะคะ เป็นครอบกันชนหน้าสีดำเงานะคะ ตัวนี้ ก็พอใส่เข้าไปแล้วติดตั้งเข้าไปแล้วนะคะ ดูทางด้านหน้าดูหล่อขึ้นแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาดูในส่วนของตัวไฟจัดติดตั้งนะคะ ให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำเงาเช่นกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเน้นเป็นสไตล์ประมาณว่า Red and Black ไปเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวคิ้วล้อเป็นสีดำเงานะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวหมุดใกล้ๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวหมุดเป็นสี โครเมียมนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ทางด้านล่างนะคะ มาต่อที่ทางด้านล่าง ตัวนี้จะเป็น แม็กยางออฟโรดนะคะ ขอบ 16 นะคะ ที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้ลูกค้า ในส่วนของตัวแม็กนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับยาง all terrain ของ maxxis นะคะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 265 70 R16 นะคะ ยาง all terrain เนี่ยก็คือเราสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ เป็นได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยนะคะ ตัวนี้ เรามาต่อกันที่ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์สาดโคลนออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะคำว่า Raptor ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ซึ่งลายสติกเกอร์ลูกค้าอยากได้ลายเป็นแบบไหน หรืออยากได้ลายที่เป็นของตัวเองนะคะ สามารถแจ้งนัตตี้ได้เลย ออกแบบมาให้นัตตี้ก็ได้นะคะ สามารถจัดให้ได้เช่นกันค่ะ มาต่อกันในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำเงาช่วยในเรื่องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยค่ะ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย ฟิล์มนะคะคันนี้จัดติดตั้งให้เป็นฟิล์ม 60% รอบคันค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคานะคะ เป็นสีดำด้าน ตัวนี้การติดตั้งนะคะ จะไม่ได้เจาะกับตัวถังรถแต่อย่างใดเลยนะคะ การติดตั้งจะเป็นติดตั้งด้วยกาว ชนิดพิเศษนะคะ แล้วก็ติด 3M ยิงซิลิโคนให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อย ซึ่งเสริมหล่อเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่สามารถไปใส่ถาดแหลกได้นะคะ เขาจะรับน้ำหนักไม่ได้ค่ะตัวนี้ ฝาถังน้ำมันนะคะจะติดตั้งให้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาดูในส่วนของ ทางด้านท้ายนะคะ ในส่วนของ roll bar เหล็กและกันชนเหล็กนะคะ กันชนท้ายเหล็กนัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นของ Outlander นะคะ ในส่วน roll bar จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ตัวแขนตรงนี้ของเขาอะค่ะ เป็นแขนยาวแบบนี้ลูกค้าสามารถผูกยึดสัมภาระได้นะคะ ครอบไฟท้ายนะคะจัดติดตั้งให้เป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำเงาเป็นเบ้ารองมือเปิดแบบดาบค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระบะ liner นะคะ จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ กระบะ liner ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยนะคะ สติกเกอร์นะคะ ติดทางด้านฝากระบะท้ายให้ด้วยนะคะคำว่า Ranger ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ พอติดแล้วท้ายรถเราดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งเสริมนะคะ เสริมตัวกันชนเหล็กเข้าไปอีกด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Outlander มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางด้านท้ายของตัวรถให้อีกด้วยนะคะ เรามาดูตรงทางด้านล่างใต้กันชนนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะจะเป็นกล้อง ถอยหลังนะคะ เป็นกล้องถอยและกล้องบันทึกในตัวนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาเข้าไปชมทางด้านในของห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทางด้านในของห้องโดยสาร สำหรับคันนี้นะคะ เดิมๆในรุ่น XL Plus นะคะเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้า คันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงแล้วก็แต่งตะเข็บสีแดงเพื่อให้เข้ากันกับตัวรถแล้วก็ตัวชิ้นงานที่เราตกแต่งเข้าไปให้นะคะ งานเรียบร้อยเลยนะคะ เบาะอย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของกล้องตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถ แต่ว่ายังไม่ทันติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ รอฟิล์มเซ็ตตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวหน้าจอนะคะ ที่นัตตี้ พาดูในส่วนของกล้องถอยหลังเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้หน้าจอนะคะจัดเปลี่ยนให้เป็นหน้าจอ Android นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสหน้าจอ Android เลยก็คือง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเรายกแอปพลิเคชันโทรศัพท์อะค่ะ มาอยู่ที่หน้าจอตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องถอยหลังอะค่ะเขาก็จะมาขึ้นที่หน้าจอตัวนี้เช่นกัน พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้ ผ้ายางนะคะ จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย เป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ ก็นัตตี้ได้พาชมนะคะสำหรับ ในรุ่น XL Plus นะคะที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งจากนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ ดูรีวิวนัตตี้จบแล้วแคปหน้าจอแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามนะคะแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0959522887 เดี๋ยวนัตตี้นะคะจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งทางด้านบนรีวิวและทางด้านใต้รีวิวนะคะ พร้อมกับ location ของโชว์รูมนะคะ Ford Auto Gallery Pathumthani ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้ก่อนนะคะ คลิปหน้ารีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหน กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ